มีประเด็นที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าก่อเหตุไปเพราะป่วยจิตเวช แต่ในมุมของคนที่เข้าไปช่วยอย่างกันจอมพลังที่ไปช่วยเด็กสองคนออกมาในทีแรกเขาไม่เชื่อแบบนั้นครับเพราะเห็นว่าผู้ก่อเหตุวางแผนมาเป็นอย่างดี
ผมบอกเลยนะถ้ามาอ้างอ้างเป็นจิตเวชเหรอ อ้างเป็นจิตเวชเหรอคนอ่ะทุกคนลองคิดตามผมนะเอาตามความเป็นจริงนะป่วยเป็นจิตเวชอ่ะ ลูกเสียชีวิตอยู่ที่กรุงเทพขับรถไปกำแพงเพชรได้ขุดหลุมได้ไปซื้อปูนได้ฉาบเรียบเรียบเลยได้เอายัดใส่ถุงดำสามชั้นได้ นี่คือคนโรคจิตเหรอ ฉลาด วางแผนเลย นะเรียกหาทนายอย่างเดียวด้วย นะผมบอกเลยอันเนี้ยหัวหมอผมเรียกหัวหมอแบบเจ้าเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมจัด
ขณะที่มุมของนักอาชญาวิทยาสะท้อนว่าพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นโรคจิตชนิดเฉียบพลันครับโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบว่าเป็นภาวะนี้ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับปมในวัยเด็ก
ก็คือเป็นโรคจิตแบบเฉียบพลัน ซึ่งพวกนี้จะมีปัญหาในครอบครัวคือ จริงๆแล้วถ้าตรวจลงลึกเนี่ยพวกนี้จะมีปัญหาก็อาจจะหนึ่งก็คือมาจากครอบครัวที่แตกแยก นะ broken home แล้วก็เลยมีบาดแผลทางใจ นะครับนะฮะมาด้วย นะครับนะฮะทีนี้นะครับในเรื่องของเอ่อถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่มากระตุ้นจังหวะพอดีเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะขาดความยั้งคิดก็อาจจะลงมือนะครับซึ่งเด็กเนี่ยไม่มีทางสู้ก็อาจจะโอเคฆ่าลูกอันนี้ก็มีเยอะ
คดีล่าสุดยังไม่ชัดนะคะว่ามีสารเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ แต่ในมุมของจิตแพทย์ อธิบายถึงกรณีถ้าผู้ก่อเหตุใช้ยาเสพติดนะคะ อาจจะไปกระตุ้นสมองทำให้การควบคุมความคิดไม่ปกติ การยับยั้งชั่งใจลดลงและนำไปสู่การใช้ความรุนแรง การโกหก ลักขโมย หรือถ้าใช้ยาเสพติดมากขึ้น อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมหลงผิด ซึ่งครอบครัวต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรม แล้วก็รีบเข้าสู่กระบวนการรักษาค่ะ
การเสพยานี้มันหนักขึ้นไปอีก มันก็จะทำลายสมองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นอกจากจะทำให้เกิดพฤติกรรมเสพติดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เราเรียกว่าหลงผิดหรือประสาทหลอน นะ มันก็จะเกิดพฤติกรรมที่เกิดจากการหลงผิดและประสาทหลอน เช่น หวาดระแวงก็อาจจะ ใช้ความรุนแรงทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งนะ ซึ่งอาการประสาทหลอนเนี่ยมันก็จะยิ่งหนัก กว่าอาการของพฤติกรรมเสพติด เพราะฉะนั้นเนี่ย การเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นโรคสมองติดยา ซึ่งจะต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างดีนะครับ
ทั้งจิตแพทย์และนักอาชญาวิทยาบอกตรงกันนะครับว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่มีอาการทางจิตเวชต้องได้รับการประเมินจากแพทย์อย่างใกล้ชิดและหากพบอาการก็ต้องเข้ารับการบำบัดรักษาก่อนจะได้รับโทษตามกฎหมายครับ